แล้วครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันใน EP 2นะครับสำหรับกากไปเก่งใน map นี้นะครับ Anime Champions Simulator คนทุกคนอาจจะผมสงสัยนะว่าทำไมผมมีเพชรเยอะจัง มีเพชรถึง120,000เลย คือหลังจากที่ผมปิดคลิปนั้นไป เราก็มาลงดันลง tower กันนะครับ ตอนนี้ถึง 204 แล้ว เราใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มถึง3ตัวนะครับ นี่ มีชั้น 50 100 แล้วก็ 200 นะครับ เราก็จะใส่ได้เพิ่ม 3 ตัวตอนนี้ ผมใส่ได้ 6 ตัวแล้ว นี่ทีม แล้วเพชรเนี่ยสิ่งที่เราควรซื้อเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ แต่ตอนแรกผมอัพไปแล้วนะ พวกวงตอนนี้มัน 100 แล้วนะ อีกขั้นหนึ่งมันก็จะเต็มแล้ว แต่ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้ว เราจะมาซื้อ game pass กันนะครับตอนนี้ อย่างแรกที่ควรซื้อเลยนะครับก็คือใส่ฮีโร่ของเราได้เพิ่ม 2 ตัวนะครับ นี่ 45,000 กดไป แล้วก็จริงๆผมแนะนำให้เป็น lucky นะ นี่ 2 ตัวนี้ นี่เอาตัวคูณ 2 ก่อน แต่ว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า ผมคิดว่า เพราะตอนนี้เรายังไงเราก็ยังไม่ได้ปั้น อ่ะ อันนี้ก็เก็บกล่องไป ผมเหลือกี่วันอะ2 3 4 4 วัน ไม่ใช่สิ 3 วัน กล่องนี้ไม่เกี่ยว กล่องนี้มันจะเปิดวันที่ 5 พอดี มาเรามาดัน quest กันต่อ อันนี้ผมก็ได้จาก tower เหมือนกันนะ ไอตัว jetpack ตัวนี้ นี่เราต้องทำตัวนี้ก่อนไป นี่ในนี้ได้เยอะได้เพียบ ชีต้าน้อย โอเค ไปกันต่อ เป็นถ้ำนี้ หรือเปล่า หรือเปล่า10 ล้าน ชิวๆปึ๊บ โอเค ส้มกับม่วง ส้มกับม่วง ไม่ใช่ทางนี้ นี่ไงสีส้ม โอเค เรียบร้อย สีม่วง สีม่วง นู่นไงทางสีม่วง ปึ๊บ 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 โอเค เรียบร้อย บึ้ม อยู่ ทีเดียวอยู่ นี่ โอเค ไปกันต่อ เราจะไปโลก2กันนะวันนี้ พอไปโลก2เสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาไล่เก็บ quest กัน รับ quest โอเค ไปที่ quest ต่อไป โอเค เสร็จ ต่อไปยืนข้างในได้เลยนะ ชิวๆปึ๊บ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  จึบนี่ไงได้มาอีกแล้วมากิมมะ ดิมันแจกโอ้โหแจกแบบกระหน่ำ อุ้ยมันยืนรอเลยเหรอ มันยืนรอเลยเหรอ ไข่ มันอยู่ไหนเอ่ย ข้างในนี้ไหม ไม่ใช่ หรือเป็นตัวที่อยู่บนรถไฟหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันไปดูกันแล้วกันนะ ตัวนี้แน่นอนเรียบร้อย complete 10 ตัวโอ้ชิวชิวเลย ไปเลยไปเลยไหมทำไอ้ตัวนี้ก่อนก็ได้10 ตัว โอเค ไป จืบนี่ ปึ๊บบับเรียบร้อยตัวสุดท้าย45 billion นี่ สิวสิวอ่ะตีนี้ไปด้วย แตกสวย สวย โอ้โห มันต้องทำ quest เลย ไม่น่านานนะคนดูคิดว่า แค่เปิดให้ได้ตัว mythic นะ โอ้โหกระเป๋าเต็ม จริงจังปะนี่จริงจังปะนี่ ตัวอะไรออกดีอันนี้พวกนี้ ไม่ใช่กอลลี่ออกไปให้หมดเลยนะครับ3 ดาวก็ไม่ต้อง สนใจ จะเก็บแค่ตัวอีเวนต์ไว้นะเพราะว่า มันน่าจะอยู่ได้อีกหลายแพท นี่เก็บไว้ ตัวนี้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  โอเคไปเปิด มาครับทุกคนผมว่ามันน่าจะเปิดยากอันนี้ผมเปิดไปพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าเราเปลี่ยนดีกว่าเราไปทำทีมรักดีกว่า วันนี้เราเปลี่ยนแผนแล้ว เราอยู่แค่ตรงนี้แหละทำทีมรักเสร็จเดี๋ยวเรามาเปิดแล้วก็เคลียร์ตรงนั้นจบโอเคนะ คนดู อย่างแรกนะแล้วผมจะใช้ทีมรักด้วยทีมโดฟามิงโกหมดเลย ใช่จากพวกนี้แหละ ก่อนอื่นเราต้องดูนะมันใช้เหรียญอะไร น่าจะเหรียญ summer นะ คิดว่า โอเค ตอนนี้เราลงคนเดียวได้นะ เพราะว่า damage เราไปไกล damage เราคือ base ของโลก3อะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่แค่ไกลสุดของโลก1ลง Torment คนเดียวเนี่ยได้อยู่แล้ว โอเค แล้วก็ปรับกลับมาเป็นเหมือนเดิม กดตีมันทุกตัว โอเค คุณผู้ชมอยากดูแบบ speedrun หรือว่าอยากดูแบบตัดไปเลยก็บอกกันได้นะ แต่เดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวผมจะทำแบบตัดไปก่อน โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ ตอนผมมีโดฟามิงโก้ครบทั้งทีม โอเค เดี๋ยวไปใช้เวลาสักครู่นะครับ ตอนนี้ผม นี่ตรงนี้นะ2ชั่วโมง58นาทีนะ ตีไป3ชั่วโมงเลยก็ได้ เราจะใช้เวลากี่นาทีนะ ที่จะได้ โดฟามิงโก้8ตัวที่แบบว่าทีมรัก เกือบดีที่สุดนะ เพราะถ้าดีที่สุดผมว่าน่าจะใช้เวลาหลายวัน เอาแค่เกือบดีที่สุดก่อนแล้วกันนะ มา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ จะใช้เวลากี่นาที ไปเตรียมตัวเลย คุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะ ทีมรักแบบ รักจำเป็นนะ ผมใช้เวลาไปทั้งหมด โอ้โห เกือบจะ1ชั่วโมงเลยนะ ผมลง raid ไปทั้งหมดประมาณ4รอบนะ แล้วก็เหรียญตัน อัพจนเสร็จ โอเค เรามาสุ่มเจ้านี้กัน มา เดี๋ยวเราขอตัดภาพไปกันต่อจนกว่าจะได้ ไป มาครับทุกคนกลับมาเราได้กันแล้ว เสียเวลาเปิดไปอีก 40 กว่านาทีนะ โอเคมา ไปต่อคุยกันต่อ โอเค เราต้องเอาตัวนี้ ตัวไหนเอ่ย ใส่ jetpack บินขึ้นไปบูนตรงนี้ก็ได้ ทำ quest ต่ออีก โอเคเรียบร้อย โอเค ได้กอลลี่มาด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้60 เมตร 60 เมตร ปูน เบ้ง เรียบร้อยปะเราจะไปโลก2กันนะ ใครที่ยังไม่เคยไปดูไปพร้อมๆกันนะ กดจึ๊บ ไปเราก็ต้องไปสู้บอสทั้งหมดนะ ไม่น่ายากนะ เพราะว่า damage เราคือแบบกระจาย อย่างแรกปรับ กลับมาเหมือนเดิม ปุ๊บปุ๊บ โอเค ประตูเปิดไป โลกแรก เรียบร้อย damage เราไกลแล้วไง มันก็เลยแบบ รวดเร็วทันใจ เห็นนะ แป๊บเดียว เข้าออกเข้าออกแป๊บเดียว แค่ใส่ quest ตาม เอ้ย ใส่โค้ด ตามที่ผมบอกไปนะ เราก็จะได้แคปซูลมาเปิด ยังไม่ทันเจอหน้าบอสเลย บอสหายละ ตายละ แป๊บเดียว เหลือกี่ด่าน เหลือกี่ด่านเอ่ย 4-5 ด่าน อีก2ด่าน โอเค อ้าว ผิดทางซะงั้น เรียบร้อย จบข่าว โอเค โอเค เดี๋ยวภารกิจของโลก2เอาไว้รอบหน้านะ นี่ อันนี้เปิด 10,000 นี่ โอเค เราก็ต้องไปตรงนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ทำ quest ของโลก1กันก่อนนะ แต่กิจกรรมเอาไว้ที่หลัง แต่ก่อนอื่นนี่ กิจกรรมอันนี้อยากให้ทุกคนเข้ามารับก่อนนะ บึ๊บ นี่ มารับ quest ก่อน เฉยๆนะ แล้วก็ไป ไล่เก็บ quest หลักของเราก่อนก็ได้ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาทำเอาก็ได้นะ เพราะมันจะมีแบบเปิดไข่ complete rate อะไรประมาณเนี้ย จะได้แบบไม่ต้องมาเสียเวลาทำ โอเคมา เราจะมาไล่เก็บ quest กันเลยนะ ยกเว้น quest ของ summer จุบ นี่ของ summer เห็นไหม มันก็สะสมไป 30 นาทีละ โอเค อันนี้ตามหาหินในโลกนี้นะ ไม่ใช่ โลกนี้ <coughs> มันเรามี jetpack แล้ว ง่าย ง่ายแล้วทีเนี้ย ปิดก่อน มา เดี๋ยวผมไปพาหากันนะ ตรงนี้หนึ่งที่นะ สีเขียว นี่ อันนี้จุดเกิดนะ นี่ อยู่ตรงนี้ ตรงออกมา ปึ๊บ มาทางนี้ ปึ๊บ นี่ เลี้ยวประตูนี้มาแล้วก็อยู่ทางขวานี้ โอเค เหลือสีแดงกับสีทอง โอเค ต่อไปสีทองนี่ตามผมมา โอเค ผมเจอละ อยู่นี่ นี่ อยู่ข้างล่าง จึ๊บ โอเค ต่อไปสีแดง สีแดงอยู่ไหน มาโอเคทุกคนผมเจอแล้ว โอเค เดี๋ยวผมพานำไปไหนหินสีเขียว หินสีเขียวอยู่ตรงไหน หินสีเขียวอยู่ตรงนี้ หินสีเขียว อ้าว นี่สีเขียวอยู่ตรงนี้ บินขึ้นมาเลยนะ นี่ นี่ ตรงมา ถ้าไม่มีก็เดินอ้อมมานี่ครับ แล้วก็ทะลุประตูตรงนี้มาปุ๊บ นี่ นี่อยู่ตรงนี้เลย โอเค รับ โอเค เรียบร้อย ได้มาหนึ่งอัน ต่อไปเป็น อันนี้ของ summer summer นี่ก็ summer โอเค มา อันนี้เป็น quest ตัวข้างบนนะ100ตัว ไม่นาน ไม่นาน มา โอเค ครบกันแล้ว โอเค ต่อไป summer summer โอ้โห ด่านนี้ โอ้ยก่อน โอ้ยก่อน แป๊บนึงนะ ปรับก่อน ใช่ไหม แค่ quest พอ ตัวนี้มันจะเป็น อุ๊ย ไม่ใช่ ทางนี้มีไหม ลองเข้าไปดูก่อน เผื่อมีนะ โอเค มีเยอะด้วย ไม่ใช่แบบเยอะธรรมดาแบบเยอะ เหมือนเดิมทุกคน ไป โอเค ตัวนี้เป็นเหมืองที่ขุดเจาะ เอ้ย ไม่ใช่ละ คนละทางละ หนูคนละทาง อันนี้เข้าไปในถ้ำใช่ไหม โอเค ใช่ด้วย ไม่เอา เราขอไปนี่ก่อน ไปจุดเกิด โอเค จุดเกิดนี่ถ้ำทางซ้ายมีใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนี่แหละ ถ้ำเนี้ย มีอยู่ โอเค ลงมาเก็บแดดไปต่อ เนี่ยเรียบร้อย ต่อไป เอ้ย ออก มันจะอยู่รอบรอบแมปนี่แหละนะ มีตรงถ้ำตรงนึงที่ผมจำได้ <coughs> โอเค อันนี้อันนึงไป นี่สีอะไร โอเค ชื่อ นี่บนนี้มีอันนึงนะ บนแง่ง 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 ใช่ไหม นี่ เจอแล้วหนึ่งอัน <coughs> โอเค ซอย สักซอย มันมีถ้ำเข้าไปอยู่อะโอเค อันนี้มีกล่องอันนึง <coughs> จืบ โอเคมันจะมีข้างในอ่ะอันนึงอ่ะ มันจะทับไว้อยู่ตรงไหนเอ่ย แปลว่าไม่ใช่อันนี้โอเคผมลืมไง เห็นไอ้นี่แล้วเพิ่งนึกได้ ต้นไหนสักต้น หรือว่าต้นนู้นใหญ่สุดนั่นไงใช่ด้วย <coughs> แปลว่ามันไม่น่าจะอยู่ในสีนี้นะสีเขียวคิดว่า ปึ๊บ โอเคได้อะไรมั้ง ไม่น่าจะของเยอะหรอกกล่องเก่า โอเคแต่เช็คเพื่อความชัวร์นะคนดู เช็คทุกถ้ำ โอเค นี่ไงอยู่ในถ้ำสีเขียวนะทุกคน ถ้ำตรงจุดเกิดเลยโอเคเจอครบแล้ว4อัน ต่อไปเป็น quest อะไร Summer อันนี้เดี๋ยวพาสอนทำทีเดียวรวดเลยนะของ Summer เอาไว้เป็นคลิปถัดไป จุ๊บอันนี้ก็ Summer โอเคหมดแล้วนะสำหรับ quest โลกหนึ่ง ที่เราไปรับมาที่ตอนนี้นะเราจะไปไล่รับมาใหม่ ตั้งแต่อันนี้เลยนะ Champion City ไปหมดเลย ดราก้อนบอลมีไหม ไม่น่ามีแล้วนะคิดว่า ไม่มีไปกันต่อ วันเคน่าจะไม่มีแล้ว โอเคด่านนี้น่าจะหมดแล้วนะคนดู โอเคนี่ก็หมด โอเคด่านนินจาไม่มี ไปด่านโจโจ้เลยละกันนะ โอเคที่เรารับปัญหาไปหมดแล้วนะไอพวกตัว quest ย่อย quest หลักยังอยู่ แต่ก็เสร็จหมดแล้ว โอเคด่านนี้ก็หมดนะ ไป demon โอเคด่านนี้ก็ไม่มีนะ โอเค <coughs> ไม่มี ไม่ใช่ต้องออกไปดูก่อนนะ โอเคไปดูใต้สะพาน โอเคโลกนี้ก็ไม่มีแล้ว <coughs> อันนี้สปิริตผมว่าผมเก็บหมดแล้วนะ ผมมั่นใจผมไม่หา อันนี้ก็น่าจะเก็บหมดแล้ว ตอนนี้ อ๋อตอนนี้เหลือ quest หนึ่ง quest แมวเหมียว <coughs> ผมจำได้ อยู่เนี่ยหน้าถนนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ชึบ นั่นไง ไม่ยากยืนตรงเนี้ยชิวๆโอเค ปึ๊บ นี่เข้ามาในนี้ ชึบ นี่ กดไปเลยกด E ชึบโอเค ก็ฟาร์มไปยาวๆมีแค่ตัวเดียวเหรอตรงเนี้ย ให้ได้แบบทีละหลายๆตัว โอเคครบ โอเค ด่านนี้น่าจะหมดแล้ว นี่แหละด่านยาก ตัวนี้แหละ มันมี quest หนึ่งนะ พักหนึ่งเลยอะต้องทำพักหนึ่ง มันมีหากล่องเหมือนกันนะ <coughs> ไม่รู้เหมือนกันต้องรับกับตัวไหน อ๋อนี่ไง พอดี อันนี้กุญแจมันจะอยู่กับกล่องนะ ทุกคนขึ้นมาบนสุดตรงนี้ มาซ้ายมือ บ้านหลังนี้มะน่าจะใช่ เปิดไฟอยู่เข้าไปเลย ขออนุญาตปล้น ปึ๊บ นี่แหละก็จะมีนี่กุญแจ โอเคแล้วก็กลับไป ที่เดิมที่เก่า ลงเก็บแดดปึ๊บเก็บแดด ลงได้ กดเลยกล่องตัวนี้แจกอะไรมั่งลืมละ ฟุบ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  โอ้นี่ไงได้มา1อัน โอเคไม่น่ามีอะไรแล้ว ด่านนี้ก็หมดไปนะครับคุณผู้ชม โลกแรกเราหมดแล้วโอเค ไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมา พามาตะลุยด่านนี้ กาแล็กซี่ที่2นะ นี่ โอเค ไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ